คนมีอาการโรค 4 กลุ่มนี้ไปหามาทานด่วนๆเลยค่ะคะน้าเม็กซิโก หรือหลายที่เรียกผักชายา เป็นอีกผักริมรั้วที่ไม่อยากให้ใครมองข้ามเลย โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเข่าเสื่อม มีปัญหาไตไขมัน และเบาหวานน้ำตาลสูง เพราะในคะน้าเม็กซิโก มีแคลเซียมสูง มีวิตามิน A สูง และคุณค่าทางสารอาหารมากกว่าผักอื่นๆถึง 3 เท่า จึงส่งผลดีสำหรับคนที่กินคะน้าเม็กซิโกเป็นประจำ โดยเฉพาะคนมีปัญหาเข่าเสื่อม มีปัญหาค่าไตสูง มีปัญหาไขมันสูง รวมถึงคนมีปัญหาสายตาเบาหวานด้วยนะ หลายคนที่มีปัญหาสุขภาพทำแบบนี้เลยค่ะ เก็บคะน้าเม็กซิโกมาเรียบร้อยเราก็ทำการล้างทำความสะอาดล้างน้ำยางออกให้ต้มรวมกับน้ำ1 ลิตร หรือถ้าใครที่จะกินแบบเป็นผักเคียงแนะนำให้นำไปลวกให้สุกก่อนนะ ไม่แนะนำให้กินสดๆ เพราะในคะน้าเม็กซิโกมีสารพิษติดอยู่ในน้ำยาง เป็นอันตรายต่อร่างกาย เมื่อทำให้สุกแล้วก็สามารถที่จะกินเป็นผักเคียงรวมกับเมนูน้ำพริกบ้านๆกับผักอื่นๆได้เลย และใครที่มีปัญหากลุ่มโรคทั้ง 4 กลุ่มที่กล่าวมาข้างต้นแนะนำให้นำน้ำที่ต้มคะน้าเม็กซิโกนี้ดื่มก่อนอาหารเช้าเย็น มื้อละ 1 แก้วติดต่อกันต่อเนื่อง 4 กลุ่มโรคนี้ แนะนำรีบไปหามาดื่มเลย